มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดยอดเงินที่แน๊ตบริจาคช่วยวัดป่าภูทับเบิก สวยแล้วยังใจบุญอีกนะคะ แน๊ตจุตินัทชัยเฉลิมพล โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความหลังจากที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม ที่วัดป่าภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่พักใหญ่เลยนะคะ จนครบกำหนดโดยระบุข้อความดังนี้ค่ะ เช้านี้ลาศีลลงจากวัดแล้วค่ะ กราบขออภัยที่ไม่ได้รับสายหรือติดต่อกลับ เพราะว่าตั้งใจมาปฏิบัติ อยู่ให้ครบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะไม่ทิ้งวัดหรือว่าหลวงตาท่านไปไหนเด็ดขาด ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ห่วงใย จากสถานการณ์ไฟไหม้ป่าในครั้งนี้ จนลามมาถึงประตูทางเข้าหน้าวัด ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ถึงรายละเอียดของการไหม้ในครั้งนี้ แต่ไม่ใช่การไหม้ที่เกิดจากตามธรรมชาติแน่นอน ตอนนี้ทางวัดกำลังช่วยกันระดมทุน ในการจัดซื้อรถดับเพลิงบรรจุน้ำถึง หกพัน ลิตร เอาไว้ประจำวัด เพื่อช่วยเหลือกันเองในเบื้องต้น แน๊ตได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวจำนวน ห้าหมื่น บาทเข้าบัญชีวัดป่าภูทับเบิก ในการร่วมจัดซื้อรถดับเพลิง เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ชาวบ้านคนงานพระนักปฏิบัติ รวมถึงทหารเข้ามาช่วยเหลือในการดับเพลิง และไฟยังมีการปะทุขึ้นเป็นระยะ ทางวัดได้หน่วยจิตอาสาจำนวนหนึ่ง และชาวบ้านในชุมชนมาอยู่ด่านหน้าคอยเฝ้าระวังไฟ ก่อนลาศีลลงมา แน๊ตได้นำเครื่องดื่มชามะนาวโอเลี้ยงกาแฟจำนวน สามสิบ ชุด ไปฝากให้กับทุกคนในหน่วยเฝ้าระวังทุกท่าน เพื่อดื่มคลายร้อน และได้ถวายอาหารคาว กระเพาะปลาผัดแห้งให้กับพระภิกษุ และเลี้ยงญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมในเช้านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมปฏิบัติธรรม และขอให้ทุกท่าน อนุโมทนาบุญกันนะคะ ในการร่วมซื้อรถดับเพลิงไว้ประจำวัด เปิดยอดเงินที่แน๊ตบริจาคช่วยวัดป่าภูทับเบิก สวยแล้วยังใจบุญ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ